ข้อมูลใน ChatGPT เนี่ยเขาค่อนข้างให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับ เกี่ยวกับการพัฒนาชีวิตเกี่ยวกับเรื่องของระบบภายในเรื่องของความคิดสติ หรือเรื่องของสมาธิต่างๆ สิ่งที่ผมกำลังจะบอกกับทุกคนคือ AI รู้จักตัวเรา มากกว่าเรารู้จักตัวเองซะอีกนะครับ เรายังไม่รู้จริงๆเลยว่าจริงๆแล้วเราคือใคร พอพูดอย่างนี้แล้วมันรู้สึกแบบว่ามันดูลึกนะ มันดูลึก มันดูแบบ เฮ้ยกูจะไม่รู้ได้ไงว่ากูคือใครที่ผ่านมากูก็รู้ว่ากูทำอะไรมาบ้างผ่านอะไรมาบ้างมันไม่ใช่แบบนั้นครับ อะไรที่มันเป็นเกร็ดความรู้หรืออะไรที่เราไปศึกษาไปผ่านไปพบมา ผมก็อยากเก็บเอามาแชร์ เอามาเล่าให้ทุกคนฟังในวันนี้นะฮะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะในเรื่องของจินตนาการ เพราะว่าจินตนาการเนี่ยฮะทุกคนต้องบอกอย่างนี้ครับว่าจินตนาการเนี่ยมันเป็นจุดเริ่มต้นของกระบวนการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรู้สึกนู่นนี่นั่น ความรู้สึกเกิดจากสิ่งที่เรามองเห็นภายใน ไม่ว่าจะเป็นความกังวล ความกลัวความทุกข์อารมณ์ฮะความรู้สึกฮะมันเกิดมาจากข้างใน มันเกิดมาจากสิ่งที่เรามองเห็นนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเข้าใจว่าเราจะต้องจินตนาการยังไง หรือเราจะต้องใช้มันยังไง มันจะเบามากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องความกังวล หรือว่าอะไรที่ทุกคนเป็นอยู่ตอนนี้ ความกดทับ ความรู้สึกอะไรบางอย่าง ถ้าเราให้ความสำคัญกับเรื่องของจินตนาการเนี่ยมันดีมากๆเลยนะฮะเขายังบอกนะครับว่าจินตนาการเป็นทักษะที่สำคัญที่มนุษย์มีและมีความสำคัญต่อการเรียนรู้มากๆ นี่คือเหตุผลที่ทำให้จินตนาการมีความสำคัญ ข้อที่ 1 สร้างไอเดียใหม่ จินตนาการช่วยในการสร้างไอเดียและสิ่งใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน ซึ่งเป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาและพัฒนาสิ่งต่างๆ ใช่ฮะ มันคือไอเดีย มันคือการสร้างสรรค์ มันเป็นเรื่องที่อยู่เหนือ ตรรกะและเหตุผลฮะ จินตนาการ มันเป็นเรื่องของศิลปะ มันเป็นเรื่องของนักแสดง นักแสดงจะต้องมีจินตนาการที่ เข้าถึงมากๆ ทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนคือ โทรศัพท์ที่เราใช้ทุกวันนี้ รถที่เราขับเสื้อผ้าที่เราใส่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ดวงตาเรามองเห็นนะฮะจากโลกภายนอกฮะครั้งหนึ่งมันเคยอยู่ในโลกภายในมาก่อนนะครับทุกคนมันเคยอยู่ในจินตนาการหรือมันเคยอยู่ในไอเดียของใครมาก่อนก่อนที่มันจะออกมาวางให้เราได้เห็น ให้เราได้หยิบจับให้เราได้ใช้กันในทุกๆวันนี้ เพราะฉะนั้นแล้ว จินตนาการเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะฮะทุกคนถ้าเราเข้าใจแบบนี้เราก็จะรู้ว่าเฮ้ยเมื่อเรามีความทุกข์ใช่ไหมเราก็จะใช้ ในการเห็นภาพเพราะภาพเรามองเห็นที่ตากับข้างในเนี่ยมันก็คนละส่วนกันนะที่เขาบอกว่าเฮ้ยตัวมันอยู่เนี่ยแต่จิตใจไปอยู่ไหนเราก็ไม่รู้อะไรแบบนั้นนะฮะเพราะนั้นเราต้องมอง ข้างในใหม่ วันนี้ที่เราเป็นทุกข์หรือว่าที่เรามีความกดทับทางอารมณ์อะไรบางอย่างอยู่มันเกิดจากสภาวะที่เรามองเห็นข้างในแหละแต่เราไม่สามารถที่จะถอนตัวออกมันมาได้เพราะมันติดเรื่องของความรู้สึกอยู่ใช่ไหมทุกคนแต่ว่าถ้าเราฝึกมันไปเรื่อยๆฝึกมันไปเรื่อยๆฝึกในการมองไปเรื่อยๆทุกอย่างทุกสิ่งมันก็จะค่อยๆดีขึ้นตามลำดับนะครับก็ไม่ได้การันตีว่าเฮ้ยการทำครั้งแรกแล้วมันจะเห็นผลเลย ทั้งหมดทั้งมวลมันต้อง ผ่านการฝึกฝนนะครับทุกคนทุกวันนี้ผมก็ยังต้องฝึกฝนอยู่ยังต้องทำแบบนี้อยู่ผมมองว่ามันเป็นอะไรที่เราจะต้องทำในทุกๆวันนะครับทุกคนจะมากจะน้อยก็ ต้องทำนะครับทุกคนอะไรแบบนั้นนะครับข้อที่2สร้างแนวทางการกระทำจินตนาการจะช่วยในการวางแผนและสร้างแนวทางการดำเนินการเพื่อทำให้ไอเดียเป็นความจริงอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่เนี่ยครับทุกคนว่ามันคือการวางแผนมันคือการเห็นโปรเซส ขั้นตอนของมันจริงๆหรือที่เขาเรียกกันอีกอย่างว่าตาที่3อะครับทุกคนมันจะฟังแล้วมันเหมือนจะเหมือนแบบนิยายมันจะเหมือนเทพมันจะเหมือนอะไรแบบนั้นแต่มันเป็นแบบนั้นจริงๆฮะทุกคนว่ามันคือการ วางแผนจากข้างในก่อนแล้วก็สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะบอกกับทุกคนเลยนะฮะ ว่าไม่มีอะไรสวยหรูไปมากกว่าจินตนาการของเราแล้วนะฮะ บางครั้งเราอาจจะมีสเปคใช่ไหมเราอาจจะมีแบบ เฮ้ยของฉันมันจะต้องเป็นแบบนั้นมันจะต้องนู่นนี่นั่นนะนู่นนู่นนั่น แล้วเราจะสังเกตว่ามันไม่ได้ ตรงตามสเปคที่เราต้องการทุกอย่างนะฮะในชีวิตนี่มันคือเรื่องธรรมดานะครับทุกคนมันคือเรื่องธรรมดาเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเรียนรู้และเข้าใจในการ ใช้งานมันเรียนรู้ที่จะนี่มันคือธรรมชาติอะไรแบบนี้ครับทุกคนสร้างแผนการข้างในก่อนเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้มันจะโอเคไหมนู่นนี่นั่นมันจะ ตึ๊ดๆๆๆอะไรแบบนั้นนะครับข้อที่3พัฒนาทักษะทางสังคมการจินตนาการช่วยในการฝึกทักษะทางสังคมเช่นการสื่อสารและการเข้าใจและรับฟังผู้อื่นข้อนี้ผมจะยกให้เป็นเรื่องของคนที่เรากำลังพูดคุยอยู่ข้างหน้านะครับทุกคนการเป็นผู้ฟังที่ดีสำหรับผมนะฮะย้ำว่าสำหรับผมคือการเดินจูงมือไปกับผู้เล่า เขาพูดอะไรเขากำลังสื่อสารอะไรกับเราผมใช้เทคนิคนี้บ่อยเวลาที่เราคุยงานกันหรือว่าวางแผนเรื่องการทำงานกันต่างๆก็จะต้องตั้งใจฟังนะฮะแล้วก็ไปตามพร้อมกับผู้พูดที่อยู่ตรงหน้าเราอันนี้ก็มีส่วนสำคัญจริงๆก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นนะฮะก็ไปเลือกใช้เอา นะครับข้อที่4เสริมสร้างความคิดสร้างสรรค์จินตนาการช่วยในการพัฒนาความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งต่างๆเช่นการวาดรูปการเขียนการออกแบบจริงๆแล้วข้อนี้มันก็คือทุกอย่างของชีวิตแหละครับทุกคนแต่ว่าเพียงแค่ว่าเขายกตัวอย่างมาเพื่อให้มันเห็นภาพใช่ไหมคือผมเข้าใจนะว่าบางคนยังจินตนาการไม่เก่งใช่ปะยังจินตนาการแล้วแบบ มันยังไม่นิ่งพออะไรเงี้ยก็ค่อยๆฝึกค่อยๆฝึกจริงๆมันใช้ได้กับทุกเรื่องในชีวิตนะครับอย่าลืมนะครับว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันเกิดมันเกิดมาจากภาพภายในที่เราเห็นนะอาจจะไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะทุกคนอาจจะแบบบางครั้งมันก็มาจากข้างนอกด้วยอย่างเช่นเราเห็นสวนดอกไม้แล้วเรารู้สึกดี ก็ใช่เหมือนกันนะฮะมันถ้าจะให้ผมพูดอธิบายเนี่ยมันก็คงจะแบบว่าไม่พอนะฮะเอาเป็นว่าเราต้องเข้าใจมันนะฮะว่าโลกข้างในกับโลกข้างนอกเราไม่ได้แบ่งแยกกันนะฮะทุกคนในหนังสือ365 วันมหัศจรรย์สมาธิเนี่ยเขาเขียนไว้เลยครับว่าโลกภายนอกกับโลกภายในเราไม่ควรแบ่งแยกกันคือต้องไปคู่กันฮะอย่างที่ผมบอกว่าเราเกิดความรู้สึกจากโลกข้างในใช่ไหมฮะทุกคนแบบว่าเราเห็นภาพอะไรบางอย่างแล้วเราก็เกิดเป็นความรู้สึกขึ้นมาเหมือนกันฮะโลกภายนอกก็เหมือนกันเราเห็น เด็กหัวเราะเราก็อาจจะมีความสุขเห็นคนที่มีความสุขอยู่ตรงหน้าเราเราก็มีความสุขตามไปด้วยเห็นไหมฮะว่าเราเห็นอะไรแล้วเราจะเกิดความรู้สึกแบบนั้นถ้าคนข้างๆเราเกิด energy ไม่ดีแล้วเรามันรับสารถึงกันได้ทุกคนนึกภาพออกไหมครับเพราะฉะนั้นแล้วฝึกมองภาพข้างในฮะทุกคนมันจะช่วยแบ่งเบาในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่ความเครียดที่มันเกิดขึ้นอยู่อะไรแบบนี้นะฮะก็ต้องฝึกฝนนะครับข้อที่5เสริมสร้างทักษะการแก้ปัญหาการจินตนาการช่วยในการพัฒนาทักษะการแก้ปัญหาโดยการมองปัญหาจากมุมมองที่แตกต่างถ้าข้างในเรามันไม่เคลียร์ปัญหามันก็ไม่เคลียร์ปัญหาบางอย่างมันจะต้องถูกแก้จากเราบางครั้งเรามองไม่โปร่งเรามองแล้วเห็นแต่ข้อผิดพลาดบางครั้งเราต้องเรียนรู้และทำความเข้าใจมองให้มันกว้างมองให้มันกว้างเห็นให้มันกว้างกว่านี้ทำความเข้าใจใหม่เขาเรียกว่าอะไรนะครับมันเป็นเหมือนศิลปะครับทุกคนมันไม่สามารถที่จะอธิบายบอกกันได้หมดเป็นช็อตๆเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีความเข้าใจที่ ไม่เหมือนกันพอมีความเข้าใจไม่เหมือนกันเนี่ยการที่มันจะอธิบายออกมาทั้งหมดเนี่ยผมมองว่ามันจะไม่เกิดประโยชน์เพราะฉะนั้นก็เลือกที่จะเสพหรือมีมุมมองที่สามารถเอาไปพัฒนาไป adapt ใช้กับชีวิตตัวเองได้นะครับอะไรแบบนั้นจริงๆที่เราทำแบบนี้เราไม่ได้ทำเพื่อใครนะครับทุกคนเราทำเพื่อตัวเราเองครับ เราทำเพื่อตัวเราเองนะครับอะไรแบบนั้นข้อที่6เสริมสร้างความมุ่งมั่นจินตนาการช่วยในการเรียนรู้และฝึกฝนทักษะที่ต้องการสำหรับการบรรลุเป้าหมายมันคือห้องทดลองขนาดใหญ่อะครับทุกคนจริงๆแล้วผมไม่เข้าใจ ในสิ่งที่ไอน์สไตน์พูดเมื่อก่อนเลยนะผมไม่เข้าใจมากว่าเฮ้ยไอน์สไตน์พูดว่าจินตนาการสำคัญกว่าความรู้ใช่มันจริงฮะมันจริงแต่ว่าชีวิตเราก็ไม่ควรที่จะขาดการเรียนรู้เลยเพราะนั้นมันคือห้องทดลองขนาดใหญ่อะครับทุกคนบางครั้งบางทีเราอาจจะไม่รู้สิแต่ละคนอาจจะมีเรื่องหรือว่าอาจจะมี skill อาจจะมีทักษะอะไรที่มันแตกต่างกันออกไปแต่ผมอยากจะบอกงี้ว่ามันคือห้องทดลองขนาดใหญ่ครับมันคือการที่เราเข้าไปทดลองซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกใช่หรือไม่ใช่นู่นนี่นั่นจนออกมาเป็นกระบวนการการลงมือทำและไอ้การลงมือทำเนี่ยมันก็ไม่ใช่บอกว่าเฮ้ยจินตนาการไปแล้วแล้วการลงมือทำมันจะถูกต้องมันก็ไม่ใช่แบบนั้นนะครับทุกคนพอมาลงมือทำมันก็จะมีข้อผิดพลาดของโลกของความเป็นจริงอีก เราก็ต้องเรียนรู้ในโลกความเป็นจริงไปอีกหลังจากที่เราเรียนรู้มาจากโลกภายในแล้วอะไรแบบเนี้ยครับก็ต้องมีความเข้าใจบางคนแบบว่าพอมันไม่ได้ดั่งใจก็ล้มเลิกใช่ป่ะไอ้ตรงไม่ได้ดั่งใจอะถ้าก้าวข้ามไอ้ความไม่ได้ดั่งใจ ไปได้อะเราจะค้นพบอีกมิติหนึ่งของชีวิตเลยนะว่ามันเป็นคำพูดง่ายๆสั้นๆว่าเราก็ทำได้นี่หว่า เราก็ทำได้นี่หว่ามันเป็นโมเมนต์ความรู้สึกที่มีความสุขนะครับทุกคนทุกคนเคยใช่ไหมแบบว่าก้าวข้ามความกลัว ความที่ตัวเองทำไม่ได้ทุกอย่างฮะที่เราก้าวข้ามมันเราจะค้นพบเลยว่าชีวิตมันมีความแบบฟูมันมีความแบบเฮ้ยเราก็ทำได้นี่หว่าอะไรแบบนี้นะฮะฝึกที่จะทดลองมันฝึกที่จะมองเห็นฝึกที่จะจินตนาการมองกว้างๆฮะทุกคนมองกว้างๆอย่าเพิ่งตัดสินอะไรที่มันแคบๆนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกครับเราไม่ได้ทำเพื่อใครเราทำเพื่อตัวเราเองครับเราทำเพื่อตัวเราเองนะครับ อะไรแบบนั้นข้อที่8เสริมสร้างความสมดุลการให้ความสนใจทั้งด้านความคิดและความรู้สึกเหมือนที่ผมพูดนะเราเห็นภาพก่อนแล้วเราก็เกิดความรู้สึกเพราะนั้นมันต้องฝึกอย่างที่ผมบอกไปว่าการทำครั้งแรกเนี่ยมันจะไม่เห็นผลอยู่แล้วมันเป็นเรื่องปกตินะฮะเพราะนั้นสิ่งที่เขากำลังข้อนี้เขากำลังบอกเราคือสร้างความสมดุลให้กับชีวิตครับบางทีชีวิตเราไม่สามารถที่จะควบคุมตัวเองได้มันก็เลยกลายเป็นว่าเราจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้เลยเรามีแต่ความทุกข์มีแต่ความกดดันมีแต่ความกังวลเรามอง ไม่เห็นอะไรเลยเพราะฉะนั้นต้องฝึกมองนะฝึกมองฝึกสร้างสมดุลให้กับชีวิตตัวเอง สร้างความรู้สึกดีๆให้กับตัวเองนะครับข้อนี้ข้อที่9สร้างความกระตือรือร้นจินตนาการช่วยในการสร้างความกระตือรือร้นและความกระฉับกระเฉงในการทำสิ่งต่างๆข้อนี้สำหรับผมแล้วคือจินตนาการอย่างเดียวไม่พอจริงๆฮะ มันต้องมีการลงมือทำด้วยมันคือมองจินตนาการมองภาพอนาคตไปด้วยแล้วก็ลงมือทำไปด้วยเพราะอะไรทำไมต้องมองภาพอนาคตก็ต้องการให้เรื่องนั้นมันอยู่กับเราไงฮะเราคิดหลายเรื่องมากเลยฮะถ้าเรา ไม่ได้แข็งแกร่งมากพอเราอาจจะหลุดโฟกัสแล้วเราอาจจะแบบลืมไปเลยก็ได้ว่าเราเคยโฟกัสอะไรวันนึงมันถูกฉายเข้ามาหลายเรื่องมากๆเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือการมีสตินะครับทุกคนการมีสติจะช่วยให้มันดึงทุกอย่างกลับมาถามว่ามันจะต้องมีสติตลอด24ชั่วโมงไหมมันก็ไม่ขนาดนั้นนะครับทุกคนบางครั้งมันก็หลุดไปเองโดยอัตโนมัติเอาเป็นว่านึกขึ้นได้เมื่อไหร่ตระหนักได้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมานึกขึ้นได้เมื่อไหร่ก็ค่อยกลับมาผมว่าแบบเนี้ยดีที่สุดแล้วฮะเพียงพอแล้วด้วยไม่จำเป็นที่จะต้องไปแบบทั้งวันทั้งคืนอะไรแบบนั้นนะครับข้อสุดท้ายข้อที่10พัฒนาทักษะชีวิตการจินตนาการช่วยในการพัฒนาทักษะที่สำคัญต่อการดำรงชีวิตมันคือการเห็นภาพว่าอนาคตเราจะเป็นแบบไหนครับทุกคนนี่เรายังไม่พูดกันถึงเรื่องความเชื่อหรือไม่เชื่อเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยนะเรายังไม่พูดถึงเรื่องความเชื่อที่ว่าเชื่อว่าทำได้เชื่อว่าชีวิตจะเป็นแบบนั้นจริงๆนี่เรายังไม่ได้พูดเรื่องนี้นะเราพูดแค่ว่าการจินตนาการเนี่ยมันคือการ พัฒนาทักษะชีวิต คืออนาคตมันจะเป็นยังไง มันขึ้นอยู่กับปัจจุบันเราทำอะไรเรามองเห็นอะไร พูดแล้วมันดูเหมือนเท่เหมือนโลกสวยแต่มันเป็นอย่างนั้นจริงๆ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับทุกคน ในอนาคตมันจะเป็นยังไงมันขึ้นอยู่กับวันนี้ถ้าวันนี้มันยังจับต้นชนปลายอะไรไม่ได้ยังไม่ได้คิดอะไรเลย มันก็จะเป็นแบบนั้นนะมันไม่มีนะฮะเราจะบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยววันนั้นวันนี้เดี๋ยวท้องฟ้าจะส่งพรวิเศษมาให้แล้วจะทำมันไม่มีนะครับทุกคนมันตัวเราเองนี่แหละฮะเป็นผู้ที่รังสรรค์หรือสร้างอะไรขึ้นมามันต้องมาจากตัวเราเองนี่นะเพราะฉะนั้นพยายามฝึกมองอนาคตตัวเองไหมฮะว่าเราอยากให้ชีวิตเราเป็นแบบไหนมีชีวิตแบบไหนอย่างที่ผมบอกครับทุกคนในโลกของจินตนาการมัน perfect ที่สุดแหละในโลกของความเป็นจริงนั้นก็อีกเรื่องนึงว่ามันจะใกล้เคียงหรือว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในรูปแบบไหนก็นั่นก็อีกเรื่องนึงแต่ให้ทุกคนเข้าใจไว้ว่าถ้าวันนี้ไม่มองอะไรเลยไม่เลือกที่จะมองอะไรเลยมันก็เท่านั้นนะครับมันก็จบครับแล้วมันคือยังไงครับทุกคนถ้าเรายังไม่ให้ความสำคัญกับมันอะ แล้วอะไรจะมาให้ความสำคัญกับเราอะครับ จริงไหมฮะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผม เล่าให้ทุกคนฟังหรือ นำเสนอให้ทุกคนฟังเนี่ยมันจะต้องมีการฝึกฝนด้วยนะครับก็ไม่ได้ฟิกขนาดนั้นเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปซีเรียสหรือไปตึงเครียดอะไรกับมันขนาดนั้นหาเวลาที่ เหมาะหาเวลาที่ส่วนตัวกับตัวเองหรือบางครั้งก็นั่งสมาธิก็ได้นะครับทุกคนการนั่งสมาธินี่ก็เป็นอะไรที่ดีมากๆการทำสมาธิก็มีหลายรูปแบบอีกนะฮะถ้าเราจะพูดกันให้ลึกลงไปก็มีหลายรูปแบบสมาธิแบบนั่งแล้วกำหนดลมหายใจหรือจะเป็นสมาธิแบบ24ชั่วโมง ทุกๆการกระทำของเราคือการรู้ตัวแบบนี้ก็คือสมาธิเหมือนกันนะครับทุกคนลองไปหาสิ่งที่มันถูกจริตกับเรานะครับคือเราก็ต้องเลือกว่าอันไหนมันพอไปปรับใช้หรือมันไป adapt กับชีวิตเราได้เราก็ต้องเลือกแบบนั้นไปนะครับข้อมูลทั้งหมดที่ผมเอามาเนี่ยก็คือ1เลยก็คือจากการอ่านหนังสือแล้วก็ข้อมูลใน ChatGPT นะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ผมชื่อออสนะครับ สวัสดีครับ